สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะมาพบมาพอกันอีกแล้วนะคะกับช่องเอมอนคนบ้านนานะคะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ตำซั่ว ตีนไก่ ตำซั่วตีนไก่พี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นบ่หลายหรอกค่ะ ปุ้น ตำซั่วตีนไก่มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันพี่น้องมื้อนี้มี สายบัวแล้วก็ อันนี้อีกแล้วค่ะหมากลิ้นใหม่ค่ะทุกคนค่ะ มาเลยจ้าแซ่บๆนำกัน อืมแซ่บๆพี่น้อง อืม ใส่สตอด้วยนะคะวันนี้ อืม มะระขี้นกจ้ะ อืม สายบัว อืม เอามาแกงใส่ปลา แซ่บพี่น้อง อืม อืม มื้อนี้ได้แร่ดิดมานำค่ะ อืม อืม ไปจ้า อืม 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 ได้บักดินไม้อ่อนมาอีกแล้วพี่น้อง อืม กับแจ่วปลาแดกแซ่บแซ่บ อืม ใส่มือคือเก่าพี่น้อง ใส่ซ้อนมันกระทบกับ อันนี้ กระทบกับจาน เสียงดัง อืม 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 เห็นแล้วพี่น้อง มาจ้า อืม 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 แซ่บๆหลายพี่น้อง โคกนี่ แต่กับเผ็ดบักย่างคัก อืม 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 ก็เป็นเลอะเลยอิ่มเลยบอก แซ่บ อืม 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 แซ่บ อืม ถอนสายบัว อืม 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 แซ่บๆเผ็ดๆ อืม อืม ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เออมงกับอิ่มแล้วนะคะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้า ไปสิเฮ็ดคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย